สวัสดีครับ กลับมาพบกับ LINE Cookie Run กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงคุกกี้รสแอปเปิลนะครับที่จะ combo คู่กับแอปเปิลกระต่ายนะครับ ก็ตัวคุกกี้รสแอปเปิลเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการพ่นฟองรูปตัวอักษรนะครับออกมาเป็นตัวอักษรต่างๆ ที่ทำให้เราเก็บแล้วได้ไป bonus time นะครับ ถ้าเป็นเลเวล8เนี่ยมันก็จะพ่นออกมาบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับตัวคุกกี้กระต่ายเอ้ยคุกกี้ รสแอปเปิลนะครับก็จะมีความสามารถตามนั้นนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นแอปเปิลกระต่ายนะครับแอปเปิลกระต่ายเนี่ยก็จะทำให้เมื่อเราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ได้คะแนนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ รวมถึงการลดการเสียพลังด้วยนะครับ สำหรับสมบัตินะครับของคุกกี้รสแอปเปิลเนี่ยก็จะเป็น gift แอปเปิลของคุกกี้รสแอปเปิลนะครับก็จะช่วยเพิ่มคะแนนในช่วง bonus time 15%นะครับสำหรับตัว แอปเปิลกระต่ายนะครับก็จะ เป็นสมบัติแม่ของ แอปเปิลกระต่ายนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความเร็วพื้นฐาน 5%นะครับ แล้วก็เมื่อวิ่งผ่านเนี่ยก็จะได้รับพลังชีวิตเพิ่ม 25 นะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองดูกันนะครับ ว่า 2 ตัวนี้ combo กันก็จะได้คะแนนเยลลี่นะครับทุกชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อวิ่งผ่าน ทีนี้เราก็จะมาลองกันดูนะครับ booster ที่แนะนำก็คือการเสียพลังงานช้าลง 25%นะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคุกกี้รสแอปเปิลเนี่ยผมมองว่า ถ้าใครอยากจะเข้าช่วง bonus time บ่อยๆเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ก็ดีครับ แต่ว่าเราต้องเก็บให้ครบนะครับ ถ้าเก็บไม่ครบก็จะอดนะครับ ซึ่งตอนเก็บเนี่ยมีข้อที่ควรระวังก็คือต้องระวังดีๆ เพราะว่าบางทีเรามัวแต่ห่วงเก็บอาจจะเผลอไปชนอะไรเข้าก็ได้นะครับ ส่วนฟองที่มันพ่นออกมาเนี่ยมันก็สุ่มนะครับ อย่างตรงนี้ผมขาดตัว E ไปก็ยังเก็บไม่ได้นะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ ตัว แอปเปิลกระต่ายเนี่ยมันจะ เพิ่มคะแนนให้เราเรื่อยๆนะครับ จากการที่ เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ พอเกจเต็มมันก็จะพ่นฟองออกมานะครับ ใครที่ ชอบความเร็วหน่อยก็ใช้โบนัสใช้ booster ความเร็วเพิ่มขึ้น 30% ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ นี่พอเราได้ครบนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเข้าสู่ bonus time เราจะมี Apple ให้เก็บด้วยนะครับ ก็จะได้คะแนนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นคะแนนพิเศษจากการที่เราได้มาอยู่ bonus time นะครับ รวมถึงฉากข้างหลังก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับ เป็นแนวที่แบบสดใสมากๆนะครับ สังเกตดูนะครับยิ่งวิ่งเร็วเนี่ยตัวแอปเปิลกระต่ายเขาจะยิ่งเพิ่มคะแนนให้เรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับผมเองก็มองว่าตัว combo ชุดนี้นะครับระหว่างคุกกี้แอปเปิลกับแอปเปิลกระต่ายเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับในการที่จะทำคะแนนนะครับเพราะว่า ความสามารถมันยังดูน้อยไปนะครับแต่ถ้าใครชื่นชอบก็ลองดูได้นะครับ เมื่อกี้โชคดีหน่อยนะครับมันพ่นออกมาเยอะนะครับก็เลยทำให้ได้ bonus time นะครับ ตรงนี้ครับเก็บแอปเปิลสีแดงครับจะได้คะแนนเยอะมากนะครับ ทีนี้เราก็มาลุ้น bonus time กันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่นี้เก็บยากนะครับ ครับสำหรับการรีวิวคุกกี้ รสแอปเปิลนะครับกับแอปเปิลกระต่ายก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ